โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ลุยงาน ประมาณสิบสองไร่ ฟื้นแล้วครับพรกินรีหลังจากที่เอ่อหลังจากที่ เปลี่ยนล้อนำ เจอรถยำนาด้วยครับ ข้าวก็ เดี๋ยวนะ อืมนี่ ไม่รู้ว่าเป็นข้าวพันธุ์อะไรนะครับ มองดูเม็ดเต่งดีนะเนี่ย ดูแล้ว เป็นข้าวนาดำนะครับ เจ้าของนายังไม่มาเดี๋ยวรอเจ้าของนาก่อน โอ้ หญ้าพันเต็มเลย แหม อดไม่ได้ครับเจอพวกผักบุ้งพวกหญ้า พันตลอด นี่ครับข้าวสวยนะ ข้าวไหลดีนะครับ ผ่านไปสองรอบนะครับ ข้าวได้เกวียนกว่าๆแล้ว ตอนนี้นั่งอยู่ข้างใน กระท่อมนะ กระท่อมกลางนา ตอนนี้เทไปแล้วหนึ่งอุ้มนะครับ ข้าวน่าจะเป็นข้าวกขสี่เก้านะครับ ช่วงนี้ก็ดูการทำงานของรถไปยาวๆเลยนะ ก็ ไม่รู้จะพูดอธิบายอะไรเหมือนกัน ใครอยากให้ทำคลิปยังไงก็ลองบอกกันได้นะครับ ไหลดีนะครับข้าวเนี่ยไหลไม่ขาดสายเลยนะ เป็นข้าวนาดำด้วยนะครับ ลงทุนสูงก็จริงนะแต่ว่าผลผลิต ถ้าดูแลดีๆก็ได้ดีนะครับ มันจะทำให้หนีเอ่อพวกข้าวดีดข้าวเด้งได้นะ สำหรับข้าวนาดำนะครับ เม็ดสวยมาก เม็ดเต่งดีนะครับเนี่ยไม่ค่อยมีเม็ดลีบเลย จะมีแถวบ้านผมเขาก็นิยมทำกันเยอะนะครับสำหรับนาดำ ที่อื่นเขายังไง นี้เราก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแถวบ้านผมอะถ้าใครมีทุนมีอะไรเงี้ยเขาจะนิยมทำกันเยอะ ข้าวต้นสูงมากเลยนะ สูงแค่เอวเลยอะ ไปนิ่มๆเลยครับ เกี่ยวก็ ต่อต่อต่อเหลือไว้ประมาณ เกี่ยวก็เลยครึ่งต้นลงไปนะครับ เกี่ยวก็ไม่ได้ต่ำอะไรมาก แต่ก็ ถือว่าต่ำมาแหละ เกี่ยวต่ำเกี่ยวสูงไม่ใช่ประเด็นนะครับ ข้าวมันข้าวก็ขอสี่หนึ่งนะครับเจ้าของนาบอกว่าซื้อพันสี่หนึ่งมา บิ่งนี้ถ้าได้เต็มอุ้มก็ถือว่าไร่ละเกวียนนะครับเพราะว่าบิ่งนี้ดูรวมๆแล้วประมาณห้าไร่ ประมาณห้าไร่กว่าๆประมาณนั้น ถ้าได้ก็ ถ้าได้อีกอุ้มหนึ่งก็ไร่ละเกวียนเลย เอาละบิ่งนี้ห้าไร่กว่าๆ เต็มสองอุ้ม ยังเหลืออีก แต่อุ้มนี้เต็มแบบไม่เกี่ยนะครับประมาณสองเกวียนสามสิบ แต่อุ้มที่แล้วเต็มพูนเลยนะ เอาละ รวยกันอีกแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนครับว่า เม็ดข้าวเป็นยังไง เนี่ยครับนาดำบางคนเขาอาจจะมองว่ากอ มันห่างกันแล้วข้าวอาจจะได้ผลผลิตไม่ดี มันได้ตรงที่ว่ามันแตกกอนะครับ เนี่ยเห็นไหม ไร่ละเกียนไร่ละเกียนกว่า แต่ต้องดูแลดีๆนะ ควบคุมน้ำ ตอนข้าวยังเล็กนะครับต้องควบคุมน้ำ ให้ดีเลยนะครับเพราะว่า หญ้าจะขึ้นนะฝั่งโน้นก็เป็นข้าวนาดำเหมือนกันนะครับ เหลืองดีแบบนี้ไม่รู้ราคาจะได้เท่าไหร่นะครับ ยังเหลืออีกด้วยนะครับ ข้าวดีข้าวดี เนี่ยครับอันนี้ก็ข้าวนาดำ แต่กอดีมากนะครับ รวงยาวยืด ใบงาม เป็นไงครับข้าว ถ้าข้าวเต่งดีอย่างนี้นะครับมันจะได้ดีบอกแล้วข้าว เห็นตั้งแต่แรกก็รู้เลยว่าข้าวแบบเต่งดีอะที่ว่าตอนต้นๆคลิปนะที่ผมพูดไป ถ้าข้าวเต่งยังไงก็ได้ดีอยู่แล้วครับ ข้าวเต่งหรือว่าข้าวแกร่ง แล้วข้าวมันดีอยู่แล้วด้วยอะ ยิ่งได้ความแกร่งอะไรไปก็ยิ่งดีใหญ่ เหลืองด้วยนะครับไม่รู้ราคาจะได้เท่าไหร่ ช่วงนี้ข้าว ราคานี่ ถ้าสัก ถ้าเมื่อก่อน อย่างเมื่อก่อนสักเจ็ดพัน เจ็ดพันห้านี่ชาวนาก็อยู่ได้แล้ว เจ็ดพันห้า แปดพันอะไรเงี้ย นี่เล่นสักหกพันกว่าก็ไม่ค่อยไหวนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์ทำนาหรือว่า ทุกอย่างนะครับพวก ปุ๋ยยา แพงหมด ยกเว้นค่ารถเกี่ยวนะครับไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ลง อยู่สี่ร้อยบาทนะครับแถวบ้านผม สี่ร้อยบาทแค่แถวบ้านผมนะอ่าต้องบอกว่าแค่แถวบ้าน คือเกี่ยวแถวเกี่ยวสี่ร้อยบาทมากันตั้งแต่รุ่นรองกระสอบนะครับ เอ่ออู่เราพอผม ก็มีรถมาตั้งแต่รองกระสอบนะครับ เกี่ยวสี่ร้อยบาทมาตลอด ทุกทุกบ้านนะครับแถวนี้ น้ำมันก็แพงครับรถก็ต้องส่ง ไปเอาน้องใหม่มาอีกครับส่งธกสส่ง เอ่อ งวดรถด้วยนะครับ ก็ต้องทำกันไปครับยิ่งมีรถเยอะยิ่งซ่อมเยอะค่าอะไร ยิ่งเยอะนะครับ แต่มีคันนี้แหละซ่อมน้อยกว่าเขาหน่อย หลายปีก็จริงแต่ว่ามันซ่อมแบบมันซ่อมทีมัน ยังไงมันนานๆซ่อมทีอ่ะมันไม่ค่อยเสียไม่ค่อยจุกจิก แต่อะไรมันก็แพงอยู่นะพรกินรีนะ ก็คือ อะไรจะไม่ค่อยเหมือนรถ รุ่นอื่นเขา นะครับในแถวบ้านผมนะในแถวที่ว่าผมใช้กันอยู่ จะไม่ค่อยเหมือนแต่ถ้าไปอยู่ทางภาคกลางแล้วอะไรเขาก็หาง่ายนะครับ สำหรับพรกินรี อ่ะอย่างของผมเรื่องล้อนำนี่ผมก็ต้องสั่งจาก ทางบางเลนมานะครับเอ้ยไม่ใช่ทางไหนวะทางทางนครปฐมนั่นแหละถูกแล้ว ต้องสั่งทางนั้นมาเพราะว่าแถวแถวที่นี่ไม่มีขายนะครับแถวพิจิตร เป็นไส้ล้อนำนะครับ แต่ก็ทนนะของเขาทนนะครับ นานมากกว่าจะเสียกว่าจะอะไรเนี่ยแต่ละอย่าง แต่ก็พออะไหล่เดิมจากโรงงานเสียไปแล้วประมาณรถเจ็ดแปดปีอะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วครับว่าไอ้ที่เราเปลี่ยน ไปเนี่ย เป็น ไอ้ที่เราเปลี่ยนไปเนี่ย เป็นอะไรแบบอย่างดีหรือไม่ดี อย่างหัวจรวดอย่างเงี้ยทางโรงงานก็ใส่ของดีมาให้นะครับ ตั้งแต่รถปีสองพันสิบหกนะครับใช้งานตลอดทั้งปี หยุดก็ประมาณปีนึงเนี่ยจะหยุดกันประมาณสองเดือน สามเดือนอ่าประมาณนั้นประมาณสองสามเดือน ก็หัวจรวด ใส่อย่างดีมาให้นะครับสำหรับ ทางโรงงานพรกินรี ก็ยังไม่เคยเปลี่ยน ไม่ไม่ไม่มีที่ว่าจะมาซับใบมีดหรือว่า รูดนะครับเกี่ยวรูดอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ยังยังใช้ได้อยู่ ก็พูดกันหลักตามความเป็นจริงนะเพราะว่ามันก็เห็นเห็นกันอยู่อยู่แล้ว เนี่ยอย่างโซ่เนี่ยยกตัวอย่างได้เลย โรงงานเขามานี่ผมใช้กัน สี่ปีนะครับ อันนี้พ่อผมเขาเปลี่ยน ไม่รู้ว่าใส่ของยี่ห้ออะไร ตอนนี้เริ่มคอนแล้วไม่ถึงปีประมาณปีนึงอะเริ่มคอนแล้ว ต้องกลับก็ต้องไปอัด อัดบูทกลับบูทอะไรเนี่ยแหละ ใครอยากจะมีรถเกี่ยวก็นะครับต้องเล่นเราก็ต้องคิดถึงเรื่องการซ่อมนะครับอันไหนซ่อมง่ายอันไหนซ่อมยาก อันไหน อะไรแพงอะไรถูกนะครับ เล่นกันได้ครับรถเกี่ยว กู้มาเล่น <laughs> กู้มาเลยกู้ธกสก่อนเลย แต่ถ้าใครมีคนที่เขามีตังค์อยู่แล้วเขาก็ไม่ต้องกู้นะครับเนาะก็คือเขาอยากมีอาชีพก็เขามีตังค์อยู่แล้วเขาก็ ยังไงล่ะ เขาอยากสมมุติอยากมีรถเกี่ยวว่าเป็นอาชีพเสริมเงี้ยบางคนบางคนมีตังค์อยู่แล้วเขาก็ซื้อเลยจัดไปแล้วรถเกี่ยวคันเทรลเลอร์คัน แต่อย่างผมก็ อย่างพ่อผมเขาก็ใช้กู้เอานะครับ ไม่ได้ร่ำรวยมา ใช้กู้กู้เงินธกส แล้วก็ทำนาด้วยนะครับทำนาช่วยส่งรถทำนา ทำไร่อ่าเมื่อก่อนทำถั่วอะไรเงี้ย อันนั้นยาผมก็ทำนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ถั่วไม่ค่อยได้ทำแล้วถั่วลิสง ตอนนี้ก็หันมาทำข้าวโพดนะครับเพราะว่ามีรถเกี่ยวข้าวโพดเองก็ทำข้าวโพดเยอะ ข้าวโพดราคาดีก็ช่วยได้ครับ ก็ ยังไงล่ะ ข้าวโพดอ่ะมันมันได้กำไรเยอะก็คือเอาเงินมาหมุนทำ ซื้ออะไหล่รถแล้วก็เอาไปเป็นทุนทำค้าวต่อไปแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันจ่ายของนู่นนี่นั่น รถเกี่ยวข้าวก็ ต้องมีต้อง บริหารจัดการเงิน ต้องเผื่อไว้ซื้อน้ำมันต้องเผื่อไว้สต็อกอะไหล่นะครับอย่างก่อนขึ้นนาปีนี้ก็ต้องเผื่อตังค์ไว้เป็นแสนนะครับสำหรับอู่ผม เป็นแสนเป็นโอ้แสนกว่า ต้องเผื่อตังค์ไว้ซ่อมรถ บางทีอาจจะเกินแสนด้วยอาจจะสองแสนอะไรเงี้ยเผื่อไว้ซ่อมรถเช็ครถนะครับ ก่อนขึ้นนาปีก็คือมันมันไม่รู้ว่ากี่คันมันต้องมันห้าคันก็ มันอดไม่ได้หรอกมันต้องทำทุกคันแหละ นะครับต้องเช็ครถให้พร้อมถ้าไปเสียกลางนาปีนี่มันจะ เสียงานนะครับมันจะแย่ คลิปนี้พูดซะยาวเลย ก็จะประมาณนี้ครับบิ้งนี้ไร่ละเกวียนนะครับ จะประมาณนี้คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าท่านใดชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ